ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นแบบนี้เลยค่ะ น้องนายเป็นหวัดหน่อยนะน้องนายเริ่มป่วย เพราะว่า ไปเล่นน้ำฝนมาเยอะแยะมากเลยอ่ะ คือแบบเกม Roblox เนี่ยนะคะน้องนายชอบเล่นมากเลยเพราะมันเป็นอีกหนึ่งหัวใจของน้องนาย นี่คือเสียงใช่ไหม ไม่ใช่โอเค สวัสดีเพื่อน แมว โคตรแมว ให้ปีนเหรอ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ แล้วยังไงอ่ะ อ๋อ ออบบี้อยู่ตรงนี้ค่ะ ออบบี้เหรอ ออฟแมปแหละ แป๊บนึง ใครที่สมัครมาเป็นเพื่อนน้องนายแล้ว เดี๋ยวน้องนายจะบอกอะไรอีกอย่างนึงค่ะ ถ้า เอ้ย Roblox ไม่ตอบสนองอีกแล้ว โอเค เริ่มใหม่ คือแบบถ้าน้องไม้เอ้ยไม่ใช่ถ้ามีคนกดไลค์ให้น้องนายถึง107 1 4 104เอ้ยไม่ใช่147นะคะ เอ้ย148เนาะน้องนายจะทำชุดในเกม Roblox แจกฟรีให้นะ <laughs> จริงเหรอ ใช่ ฮา อุทเวนนะแก แป๊บนึงขอยังไงขอถอดหมวกก่อน มันยุ่ง หมวกก็หมวกเพื่อนน้องนายนั่นแหละ เพื่อนแกเขาบอกให้เล่นไง ให้แกเพื่อนแกเขาบอกให้น้องนายใส่ แล้วน้องนายก็ใส่ไป ใส่ไปให้ความสวยงาม